เันนีูแกงสักช่องสักช่องของเราเห็นไหมคะนี่คนที่ทำก็คือแม่แกนะคะนี่พี่แกงนะคะแกงแม่แกงนี่ทำเองนะคะผสมเครื่องเองห่ล,ลงไอรวนกไก่ก่อนตั้งไม่แห้งก่อนไม่แห้งก่อนไม่แห้งอืม เนื้อนรวนให้มันต้มก่อนนะคะให้สุกสันี้ก่อนให้ไก่มันตั้มแบบนี้ก่อนเนื้อก็เนภาษาภาษาไทยเป็นตั้งบ่อให้เรียกว่าให้มันแบบหนแบบหนาแห้งๆภษาไทยกับภาษาอีสานคนกันนคนกันนะะางก็เป็นภาษาไทยนะรก็เป็นใต้ฝานาะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะไวก่อนนะคะใส่พอแล้วก็เอาพริกแกงลงนะคะแต่ให้พอแบบหนาเอาพริกแกงลงกิหน่อยหม้อใหญ่ใส่พริกแกงเยอะหน่อยนะคะพริกแกงหม้อใหญ่ผัดพริกให้พอขึ้นมันจ้ะพริกขึ้นมันก่อน มันเหลืองทีส่สวยที Aus ่สวยออกมาเป็นเหลืองน่ากินมีผัดไก่กับไก่ที่เรารวนไว้นะค่ะไก่จ้าหม้อใหญ่นะคะหม้อใหญ่กับไก่เยอะหน่อยอันนี้อันนี้รสไก่นี้เง็นขึ้นรสจ้าหม้อใหญ่นะคะปลา ไปด้วยตี๋ขาวค้ำเต้าหู้น้ำตาลมันหอมจ้าแต่ย่างรสมองอร่อยค่ะแต่ย่างละเยอะไปหน่อยเพราะว่าหม้อมันใหญ่ค่ะใหญ่เป็นพิเศษเลยน้ำตาลนา้ำตาลตัดนะคะแกงกะทิเพ,พิ่งจะอร่อย ต้มตันต้นผู้เขาต้มตันค่ากระช้าให้ตอกกันของที่หั่นไว้ล้างสะอาดแล้วนะคะนีเป็นชิ้นสวยๆใส่ข้าวต้มนะคะทุกคนเฮ้ยข้าวต้มเยอะเกินเกือโอ้โหหม้อใหญ่เกินเหตุห่ากินมาก ว่าขายดีราวนี้ขายดีชอบกระเทียมกระอนอืมใส่กระติียมกระชอนกระชูไก่ติดสะโพกค่ะน้องไก่น้องไก่ติดสะโพกก่อนนะคะตอนนี้เราทำาวปลาสกันก่อนราคากระติกกล่องเทลงไปเลยใส่กระติกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ใส่หมดเนาะเดี๋ยวไปใส่หน้ากันด้วยใช่ไหมคะจ้า เราวางต้างไว้ลอยหน้าเวลาเรายกลงนะคะนี่อันนี้ก่อน่แค่นี้ก่อนนะคะ้วใส่น้ำไหมยังใส่ค่ะถ้าเราใส่กะทิมันจะน้ำมันจะอืดไม่จะแห้งแล้วก็ใส่น้ำมันจะมันเกินไปเนาะน้ำน้ำที่เราดื่มทุกวันน้ำสะอาดนะคะน้ำสะอาดนะคะน้ำกินน้ำกินที่เราสะอาดนะคะพอ พอแค่นี้ก่อนค่ะนี้ก่อนนะคะรอเดือดก่อนนะคะทุกคนแกงกะทิเราก็เสร็จแล้วนะคะตอนนี้สุกแล้วยายตักขึ้นมาดูซิจ้าสุกแล้วจ้าใสหัวละพาจ้าจ้าจ้าโูน่ากินจังเลยแต่หัวละพาก็เป็นอันการ่าเสร็จนะคะอืมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะเปิดดูนะคะทํำต,ตามอย่างนะคะสวัสดีค่ะ